Tong Biotec กับผมนะครับนะ มื้อนี้ อยู่ที่ขอนแก่นครับนะอำเภอบ้านแฮดนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ที่ชานนท์ฟาร์มนะครับนะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องเชอรี่นะครับน้องเชอรี่ตัวนี้เป็นลูกสาวของทองแท้ 5G นะครับนะ ดูฮะใบเปิดเปิดใบโตโตครับนะเรื่อง ซุ้มหน้านี้สุดๆอยู่แล้วนะฮะทองแท้นี้นะครับเขาจะให้ ซุ้มหน้าที่ดีมากนะครับนะซุ้มหน้าที่ต้องยอมรับนะครับนะทองแท้ของท่านนายกวิชาญนะครับนะเรื่องของซุ้มหน้าเรื่องกับบานนี่สุดๆครับนะครับ สวัสดีครับนะยินดีต้อนรับนะทุกท่านนะครับเข้าสู่ไลฟ์นะครับ สวัสดีครับจ่าโตครับนะจ่าโตช่วยแชร์หน่อยลืมแท็ก ยังไม่ได้แท็กใครเลยนี่นะฮะจ่าโตแชร์หน่อย สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับนะครับวันนี้อยู่ที่ฟาร์มของพี่โจครับชานนท์ฟาร์มนะครับนะก็อยู่ที่บ้านแฮดนะครับนะ จ่าโตรบกวนแชร์ให้หน่อยนะครับนะฮะ ตอนนี้นี่จ่าโตนี่ นะครับลูกสาวท่านนายกวิชาญนี่นะครับนะ ลูกชายลูกสาวทองแท้ตัวนี้ นะ ดั้งคมกริบเลยนะครับนะฮะ นี่ครับเนื้อตัวดีมากนะครับนะฮะ แล้วก็วันนี้ของที่สวยอยู่ที่นี่ครับนะนี่ครับนะให้ชมครับหูยาวก้ากซากแชร์ลงกลุ่มบัวงามให้แล้วครับพี่ขอบคุณมากครับจ่าโตนะครับ นี่เลยจ่าโตนี่ หูยาวก้ากซากครับนะฮะถูกใจสายหูไปยิ่งนักนะครับนะนี่ใบยาวมากครับแม่นี้แกนใบเยอะครับนะโบ๊ทเข้มเข้มโบ๊ทลึกๆนะครับนะ นะครับนะ สวัสดีทุกท่านนะครับนะสวัสดีช่างตีครับนะสวัสดีพี่ สิงห์พยัคฆ์คลองสี่ครับนะพี่บังครับผมสวัสดีครับ เสือต้นครับนะฮะวันนี้นะครับพา FC ทุกท่านนะครับนะมาอยู่ที่ขอนแก่นนะครับนะอยู่ที่อำเภอบ้านแฮดนะครับฟาร์มของพี่โจชานนท์นะครับนะนี่ของสวยๆครับนะฮะ นะของนะครับของสวยๆนะครับเดี๋ยวเราทักทายกับเจ้าของฟาร์มก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ สวัสดี FC คุณหมอครับผม
ครับผม นะครับนะฮะสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับพี่โจนะครับเจ้าของ ชานนท์ฟาร์มนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่โจวันนี้เรามีภารกิจอะไรกันวันนี้
ครับ ผสม แม่แพรวพราวครับ
แม่แพรวพราว
ครับผม
นะแต่ระหว่าง นะยังไม่ผสมไลท์นะให้ FC ได้ชมกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้กลับเพิ่งกลับมาจากอะไรนะร้อยเอ็ดเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เชอรี่ครับ
เชอรี่เชอรี่นี่เป็น สายเลือดยังไงครับ
ลูกสาวของทองแท้กับแม่แชมเปี้ยนอีสานครับ
อ๋อแม่นี่คือเป็นลูกสาวแชมเปี้ยนอีสาน
ครับผม
นะครับนะ ดูครับนะฮะตัวนี้เป็นวัวที่ซุ้มหน้าดีมากนะกระบาลกลมมนครับนะ ถ้าแม่บล็อกขนาดนี้นะครับแม่นี้เป็นวัวที่กระบาลดีนะครับนะกระบาลดีมากเนี่ยกระบาล นะเป็นวัวสาวกี่เดือนนะครับ
11 เดือนนี้ครับ
11 เดือนครับพี่น้องนะครับ11 เดือนครับนะฮะ 11 เดือนสำหรับน้องเชอรี่นะครับเป็นวัวที่กระบาลบนดีดั้งสวย นะครับดั้งสวยนะครับนะฮะใบสวยนะครับใบก็ค่อนข้างที่จะเปิดดีนะครับนะฮะ ตัวนี้ใช่ไหมครับพี่ที่ได้มาใหม่ จากโตถาม ตัวนี้หรือเปล่าหรือตัวนี้หรือตัวไหน
ตัวนี้ครับได้มาใหม่ครับตัวนี้ได้มา
นี่จากโตตัวนี้เด้อได้มาใหม่นี่หูยาวกากซากนี่นะครับนะตัวนี้ครับนะพี่โจเพิ่งได้มาใหม่นะครับนะ นี่ใบยาวมากครับนะเม็ดสีดีมากนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนะที่เข้ามานะยินดี ต้อนรับนะเข้าสู่ไลฟ์สดของต้องไบโอเทคนะครับนะสวัสดีครับนะพี่วรพงศ์ครับ สวัสดีครับพี่เปียกท่าหลวงครับนี่พี่เปียกลูกสาวของทองแท้ 5G ฮะดูครับนะซุ้มหน้าดีมากนะครับนะนี่ลูกสาวของทองแท้ 5G ครับ ซุ้มหน้าดีมากเลยครับพี่เปียกตัวนี้นะครับ สวัสดีครับเสี่ยต่อยครับนะฮะวันนี้พา FC มา อยู่ที่บ้านแฮดครับนะฮะจังหวัดขอนแก่นนะครับนะฮะ พา FC มาชมวัวงามเมืองดอกคูณครับวันนี้ครับนะฮะสวยมากครับใช่ครับนะฮะตัวนี้ก็ผมว่า อนาคตก็เป็นแม่บล็อกที่ดีเลยนะครับนะดูครับลำตัวยาวมากนะครับลำตัวยาว นะครับนะลำตัวยาวแล้วก็ทรงหูนี่ก็ดีนะครับนะก้อยนี่เกี่ยวเสมอสองข้างนะใบก็ค่อนข้างที่จะใบไม่แคบนะครับใบก็เปิดดีนะครับที่สำคัญเขาเป็นวัวที่หน้าเก่ง ลำตัวยาวนะครับนะลำตัวยาว เขาอยากรู้ราคาแล้วตอนนี้มาพี่โจ นะฮะ พี่โจครับตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่
ก็ 95,000ครับที่ ครับผม
95,000ร้องไว้ 95,000
ครับราคา คุยกันได้ครับพี่
ครับมาชมตัวจริงได้
ครับผมได้ครับหรือโทรมาก็ได้ครับ
เอาเบอร์โทรครับ
084ครับ
084
124
124
4394ครับผม
ครับผมท่านใดสนใจก็
ติดต่อมาได้ครับ
โทรมาได้
รักทุกตัวครับ
ขายทุกตัวพร้อม
ขายทุกตัว
นะครับนะฮะรักทุกตัวขายทุกตัวนะครับนะตอนนี้อนาคตก็เป็นแม่บล็อกที่ดีนะครับนะฮะเพราะว่าเป็นบัวที่ครับถ้าเป็น นะครับก็ สวยสดงดงามเหลือเกินนะครับนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นแม่บล็อกที่ดีเลยนะครับในอนาคตตอนนี้11 เดือนเนาะ นะครับโครงสร้างสูงใหญ่ดีเหลือเกินดูหน้าตรงๆหน่อยครับได้ครับนะสวัสดีครับเสียแหลครับหน้าตรงๆอ่ะ
ครับผม
นี่ครับหน้าตรงครับ นี่เลยหน้าตรงเลยครับ จะให้ดูทั้ง รอบตัวเลยนะครับนี่หน้าตรงนะครับนะ นี่หูยาวกากซากครับนะใบยาวเปิดกว้างดีมากนะครับนะ สวัสดีครับท่านนายกวิชาญครับผมท่านนายกครับนี่คือลูกสาวของทองแท้ 5G ลูกสาวของท่านนายกนั่นนี่นะครับนะดูครับซุ้มหน้าฟ้าประทานครับท่านนายกนะดูซุ้มหน้าครับนี่คือลูกสาวของทองแท้ 5G นะครับนะกระบาลนะครับนะกระบาลนี่เก่งมากนะครับนะ11 เดือนครับนะลำตัวยาวมากครับนะ ต้องยอมรับนะชั่วโมงนี้นะครับนะ สำหรับเจ้าทองแท้ 5G ในเรื่องของซุ้มหน้านี้นะครับนะบอกเลยนะครับสุดๆนะครับนะ สวัสดีครับพี่สายันครับนะ พี่สายันนะครับนะเจ้าของขุมทรัพย์นะครับนะ พ่อพันธุ์ดาวรุ่งวัวงามเมืองมหาสารคามนะครับ นะตัวนี้ 95,000 บาทเปิดนะครับ
ครับผม ครับ
95,000 แล้วก็แจ้งเบอร์โทรไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับ ต่อรองได้ครับผมชอบ
นะครับนะต่อรองได้โอเคนี่คือน้อง
ครับ เชอรี่ครับ
เชอรี่ นะครับแล้วก็นี่เลยนะหูยาวกากซากครับนะมาใหม่ครับนะพี่โจจับให้หน่อย
มาใหม่ครับตัวนี้แม่บัวแดงครับ
แม่อะไรเดี๋ยวจับเลยครับจับไปจับเขาไว้นะครับ
บัวแดงครับ
โอเค แม่โบแดงนะครับนะ ดึงออกมาเลยนะฮะดึงหลอดมาเลย นะครับแม่โบแดง เอาออกมาเลยนะครับนะ หูยาวกากซากนะครับนะ นี่เลยนะครับนะ หูยาวกากซากนะครับนะ โอ้ยนะครับเบื้องตั้งกระบาลครับพี่โจดึงไว้ นะตาสวยนะครับนะเป็นงัวที่ นะครับนะหนาสวยนะครับนะดั้งสวยนะครับดั้งตัวนี้นะครับกระบาลบนก็ดีนะครับแล้วก็ตาไม่ลึกนะครับนะตาไม่ลึกนะครับเรื่องใบนี้นะครับนะหูยาวกากซากให้ดูครับนะนี่เลย นะครับแม่โบแดงนะครับ
ครับผม
ตัวนี้นายกวิชาน่าเก็บครับเพราะงั้นนะใช่ครับนะน่าเก็บมากครับนะฮะ นะครับ นะสวยมากนะครับ ตัวนี้เป็น ลูกสาวใครนะครับตัวนี้
มาริโอบวกเจ้ารักครับ
อ๋อ มาริโอบวกเจ้ารักครับจะโต ตัวนี้ นะครับหูยาวกากซากเลยครับ ใบเยอะมากครับตัวนี้นะครับ นี่ดั้งคมเม็ดสีดีด้วยนะครับ ถ้าสายหูนี้ตัวนี้นะครับนะสุดๆเลยนะครับนะ หูยาวมาก พี่โจ แล้วก็นี่นะครับนะ หูยาวนะฮะ
<laughs> นี่แหละ
ยัดเข้าไปถึงบ่าเลยนะครับแล้วก็เป็นวัวที่ใบกว้างนะครับนะใบกว้างมาก ใบกว้างมากพี่โจจับไว้ให้หน่อยตัวนี้ นี่นะครับนะว่าเป็นใบ ที่แรกวันใบตองกรุงว่าแม่ครับนะปานใบตองกล้วยครับ <laughs> มันยาวมันนั่นหลายโอเคนี่คือโบแดงใช่ไหมครับนะฮะเป็นมาริโอบวกใครนะครับ
ครับแม่บัวแดงครับ เจ้ารักครับ
มาริโอบวกเจ้ารัก ตอนนี้สถานะครับ
เพิ่งผสมได้เดือน
ตัวนี้สวยครับใช่สวยมาก
30 31วันนี้พี่
เอาตีโอ้ย
ครับผม
นะตัวทองเลยสนะ นะครับแต่อันตราซาวผมพังเมื่อนี้บ่ได้อันตราซาวมานะครับทรงสอบยูจีน นะครับ นะ โอ้ครับนะดูครับนะหูยาวกากซากครับนะถูกใจสายหูแน่นอนแบบนี้นะครับ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคาคุยหน้าคอกพี่
อ๋อตัวนี้นะฮะขอราคาคุยหน้าคอกแล้วกันนะครับนะหรือว่าก็โทรมาแล้วก็
หน้าคอกเลยครับ
inbox มา
ครับผม
เฟซชื่ออะไรนะครับช่องทาง
บรรจงศักดิ์สลิตาชานนท์ครับชื่อเฟซครับ
บรรจงศักดิ์ ศิริตา
สลิตาชานนท์ครับ
ชานนท์นะครับนะนี่เลยนะฮะตัวนี้พี่โจบอกว่าเลี้ยงยาวๆตัวเนี้ยนะไม่ขายนะ
ครับผม
ราคาไม่โดนใจก็นะถ้าได้
ได้ราคาก็ขาย
ราคาจูนกันได้การซื้อขายเกิดขึ้นแน่นอนถ้าราคาไม่โดนใจ
ไม่เยอะครับตัวนี้ไม่เยอะพี่ไม่เยอะไม่เยอะ
ก็จะเลี้ยงต่อไปไม่เยอะ
แบ่งครับไม่เยอะครับแบ่งกันได้ครับแบ่งกันได้แบ่งได้พี่
เอาแย้มมาแล้วไม่เยอะ นะแบ่งได้แต่ว่าขออุบไว้ก่อน
ครับคุยกัน
โอเคนะครับนะตัวนี้ก็แม่โบแดงเนาะ
ครับผม
นะหูยาวกากซากครับนะสวัสดีครับพี่สำราญพิ ระชัยนะครับนะฮะพี่สำราญนี่ก็วัวงามเยอะมากนะครับนะฮะเจ้าของล่าสุดนะครับนะลูกชายซุปเปอร์เฮงนี้กับบานนี้สุดๆนะครับนะพาเฮงนะครับนะฮะวัวงามกันทรวิชัยบ้านผมเองนะครับผสมใครไว้ครับ
ดวงตะวันครับ
อ๋อผสมดวงตะวัน5ล้านจากโตตัวเนี้ย
ครับ
นะครับนะผสมดวงตะวัน5ล้านไว้ นี่เลยนะครับนะหูยาวกากซากครับ นะ ตัวนี้ชาอดนะครับนะฮะชาอดนะครับ ก็โอเคจากแม่โบแดงเสร็จมีตัวไหนอีกครับทีนี้
ก็ข้างในครับคุณ
โอเคไปชมได้ไหม ไปเลยครับ สิได้ผสมง่ายบุ้งงัวก็ได้ค่าตะไลสดอยู่ วันนี้มาผสมงัวดิครับพี่น้อง
ตรวจได้ไง
นะมาผสมงัวแต่ว่า เดี๋ยวขอเข้าไปข้างในก่อนครับ
อึบ
โอ้อยู่ข้างในนี่ก็มีสวยๆงามๆหลายตัวครับพี่น้องนี่เลยนะครับนะดั้งคมกริบนะครับนะดั้งคมกริบ สวัสดีนะครับนะสวัสดีต้อนรับนะครับนะทุกท่านนะครับเข้าสู่ไลฟ์ของต้องไบโอเทคนะครับนะสวัสดีครับครูปองครับนะครับนะสวัสดีครับทุกท่านครับผมนะสวัสดีครับนะครับนะบางซันนะครับอภิชัยหวังผลครับ มาครับพี่โจตัวนี้ชื่ออะไร
แพรวาครับ
แพรวาแพรวานี่เป็นลูกใครครับ
เป็นลูกสาวของเทพเทวาครับ
อ๋อตัวนี้เป็นลูกสาวของเทพ
เทวาครับ
เทวา นะครับนะเทพเทวาแม่ล่ะครับ
ชิงแดงครับ
แม่เป็นชิงแดง789ใช่ไหม
ครับ
นี่พี่น้องครับนะลูกสาวของ เทพเทวาครับอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
น่าจะ16-17 เดือนได้ครับผม
16-17 เดือนฮะดั้งคมมากนะครับนะเป็นงัวที่ดั้งสวยเม็ดสีดีนะครับลำตัวยาวนะครับนะฮะ ลำตัวยาว ตัวนี้ เป็นบัวสาวน้อยนะ
ครับสาวน้อยครับ
พี่โจตัวนี้เปิดราคาไปไหนนะครับ
พวกนี้ต้องคุยกันหนาคอกครับเพราะว่ามันสื่อมาแต่หน่อยครับคุณหมอ
อ๋อมันเลี้ยงโดน
ซื้อเลี้ยงโดนครับ
อ๋อตัวนี้เลี้ยงโดนซื้อมาแต่น้อยสันว่า
ซื้อแต่หน่อยแล้ว
เอาครับ
ชุดนี้แมนทั้งหมดเลยครับ
ตีอ๋อตัวนี้ไหมดูวิตัวนี้ครับพี่น้องครับนะฮะทรงหูสวยมากครับนะฮะใบเปิดกว้างลำตัวยาว นะครับนะใบเปิดกว้างลำตัวยาวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เป็นปาหนันครับเป็นลูกสาวของปาเกียวครับ
ปานัน ตัวนี้ลูกสาวของปาเกียวนะครับนะฮะลำตัวดีนะครับลำตัวดีนะทรงหูสวยนะครับทรงหูสวยนะครับตาสวยนะครับนะ ตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เท่ากันครับคุณหมอ16-17 เดือน
ครับ
วันนี้
แล้วก็เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ก็เหมือนกันครับคุยกันหน้าคอกเลยครับชุดนี้
อ๋อชุดนี้คุยหน้าคอกนะ
ชุดหนักครับชุดนี้
สวัสดีครับเสี่ยเบียร์ครับนะฮะ เสี่ยเบียร์ครับวันนี้อยู่ที่คอกของพี่โจนะครับนะชมของสวยงามของพี่โจชานนท์นะเสี่ยเบียร์ก็เจ้าของแตงโมนะครับสายเจ้าเพชรพัฒนานะครับ ท่านใดนะครับในเขตขอนแก่นภาคอีสานหรือพื้นที่ใกล้เคียงครับต้องการน้ำเชื้อของแฮมเมอร์และก็แตงโมนะครับนะติดต่อเสี่ยเบียร์ได้นะครับนะเสี่ยเบียร์นิพนธ์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมนะฮะที่เข้ามารับชมอยู่นะครับนะฮะวันนี้นะครับก็มาอยู่คอกของพี่โจนะครับนะท่านใดกำลังมองหาสาวสวยนะครับนะอยากได้ไปเลี้ยงนะครับนะก็มาชมที่นี่ได้อีกตัวครับพี่โจตัวนี้ลูกใครครับนะครับนะฮะ ผสมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอ๋อหน้าคอกหน้าคอกพี่น้องครับนะตัวนี้หน้าคอกครับ
ครับ ชุดหน้าคอกครับชุดนี้
ชุดหน้าคอกนะครับราคามาคุยกันหน้าคอกนะครับ
มันสื่อแต่น้อยทั้งหมดเลยครับ
สวัสดีครับเสี่ยเบียร์ครับ ชุดนี้วันนี้จะผสมตัวนี้นะครับนะจะผสมตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ชุดนี้ซื้อมัตตาน้อยครับนะพี่น้องครับซื้อมัตตาน้อยก็เลยว่าราคาเดี๋ยวมาคุยกันหน้าคอกนะครับนะมาชมตัวจริงได้
ครับ
พิกัดอยู่ตรงไหนพี่โจ
บ้านดงครับ
บ้านดง
ตำบลโคกสำราญ
ครับ
อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม รักทุกตัว
ชานนท์ฟาร์มรักทุกตัวขายทุกตัวครับ
ขายทุกตัว
ครับ
นะครับนาทีเด็ดนะครับเมื่อกี้อยู่ข้างนอกก็มี
ครับผม
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับนะเพิ่งเข้ามาโชว์แม่ตัวใหม่ไปยังโชว์ไปแล้วไปใหม่ก็ได้
สำหรับ FC ของหมอต้องนะครับมีพิเศษให้นะครับผมมาเข้ามามีพิเศษให้นะครับ
เอาโอเค ครับนะถ้า
บอกว่าดูจากช่องหมอต้องมีพิเศษให้ครับผม
ครับนะฮะ มาจากช่องหมอต้องนะครับพี่โจมีพิเศษให้นะครับนะ เอามาไหนครับมาเหมือนเดิมเลย
หาลงมาแล้ว
นี่พี่น้องครับนะฮะ น้องเชอรี่ลูกสาวของทองแท้ 5G ครับนะ ตัวนี้หน้าเก่งมากนะครับหน้าเก่งมาก ตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ 95,000 บาทนะครับนะ 95,000 บาทสวัสดีครับนะสวัสดีช่างบุญรัตน์นะครับนะฮะช่างบุญรัตน์นะครับวัวงามสารคามกันทรวิชัยนะครับนะฮะกันทรวิชัย นะครับนะฮะ พี่บุญรัตน์ก็มีของสวยๆงามๆตลอดไม่ขาดนะครับนะฮะ ท่านใดมองหาสายขาวพราวเสน่ห์นะครับนะช่างบุญรัตน์นะมีหนึ่งตัวนะครับนะ
อันนี้
แบบว่าดั้งโก่งมาเลยนะครับท้องด้วยนะครับ
บ่ยานดอกบ่ยานบ่ยาน เอาแล้ว
เสียเบียร์ครับนะฮะนะเสียเบียร์เสียเบียร์นะครับนะเสียเบียร์นี่ครับตัวมาใหม่ครับนะหูยาวกากซากครับนะ นะจริงนะ
เดี๋ยวมาลูกมาแล้วบอก
โครงสร้างสูงใหญ่มากครับนะโครงสร้างสูงใหญ่ตัวนี้เป็นลูกสาวของมาริโอนะบวกเจ้าลักนะครับนะบวกเจ้าลักนะลำตัวยาวนะก็ผสมไปแล้ว1 เดือนแล้วนะครับรอตรวจท้องนะครับนะหูยาวกากซากนะครับนะตัวนี้ นะดูครับนะ ใบเยอะมากนะครับนะใบเยอะมากนะครับ สวัสดีค่ะพี่ต้องพี่โจนะครับนะ ครูจันนะครับนะครูจันนะฮะตอนวันนี้นะครับอยากมาด้วยนะครับนะแต่ว่า ผมให้เลี้ยงลูกที่บ้านนะครับ <laughs> ผมให้เลี้ยงลูกที่บ้านนะครับครูจันบอกนะสวัสดีครับพี่โจงั้นนะครับนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนะพี่ยีวุฒิฟาร์มนะครับนะฮะ นะวัวงามอยุธยานะครับ สวัสดีครับเสียทองครับนะสอทองคำฟาร์มนะวัวงามนะครับนะสูงเนินนะครับนะนี่เสียทองลูกสาวของมาริโอครับนะหูยาวกากซากครับตัวนี้นะครับนะ เดี๋ยวไม่ได้ไปหาไม่ได้ไปฟาร์มเสียทองนานแล้วนะเดี๋ยวต้องหาโอกาสแล้วนะไปเยี่ยมนะเสียทองแล้วก็พี่เก่งด้วยนะครับนะอยู่ใกล้ๆกัน นะครับนะสวัสดีครับสวัสดีพี่สุเนศฟาร์มครับนะวันนี้อยู่ที่ฟาร์มของพี่โจชานนท์ฟาร์มครับตัวนี้นะครับนะ แม่นี้นะครับทุกตัววันนี้ มีราคาในใจหมดนะครับนะฮะอย่างตัวนี้ก็บอกไปแล้วนะครับนะ 95,000 บาทราคาเปิดนะครับนะก็มาคุยกันเองนะสาวสวยหน้าคม และก็ตัวนี้มาใหม่นะครับนะราคาก็นะครับนะฮะมาคุยกันหน้าคอกได้นะครับนะหูยาวกากซากนะครับ สวัสดีครับหมอนะครับนะสวัสดีครับนะครับนะก็ นะครับนะสวัสดีครับผม สวัสดีบางซุปนะครับนะสวัสดีบางซุปนะครับล่าสุดก็ไปคว้าตัว นะครับนะเพชรสาคูไปนะครับนะเพชรสาคูนะครับนะเมื่อวานผมก็ลงภาพนิ่งไปนะครับหูยาวกากซากนะครับนะเพชรสาคูก็ ตอนนี้อายุกำลังจะเข้า6เดือนนะฮะ5เดือนกว่านะสำหรับเพชรสาคูนะครับ ย้ายจากฟาร์มของ เสียดวงนะครับนะสุราษฎร์ธานีปัจจุบันก็ไปอยู่ดีกินดีที่เสียอ้วนและก็บางซุปนะครับนะฮะสำหรับเพชรสาคูนะครับก็ยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับนะติดตามด้วยนะครับเพชรสาคูเป็นวัวที่ใบอ่อนใบบางและก็บานสวยมากนะครับนะสำหรับเพชรสาคูนะครับ สวัสดีครับเสี่ยแม็กครับผมนะครับนะสวัสดีครับ นะฮะก็วันนี้นะครับอยู่ที่ฟาร์มของพี่โจชานนท์ฟาร์มครับนะพา FC มาชมของสวยงามกันนะครับที่นี่นะครับวัวดีมีคุณภาพนะครับนะ คอกนายฮ้อยมือทองนะครับนะพี่เบียร์บอกนะครับ
ขอบคุณครับ
นะคอกนายฮ้อยมือทองไว้งั้นนะครับ นะสวัสดีครับ พี่เจมส์ครับผมนะครับนะวันนี้นะอยู่ที่ขอนแก่นนะครับนะอยู่ที่ขอนแก่นนะครับพา FC มาชมของสวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งวันนี้วันอะไรนะพี่โจ
วันนี้วันอังคารวันพุธ
วันพุธพรุ่งนี้นะครับนะเดี๋ยวนะครับ จะมีพิธีส่งมอบและก็รับตัวน้องลิซ่า ที่อำเภอยางตลาดนะครับจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับนะก็จะไปอยู่ดีกินดีที่ ปักธงชัยนะครับนะปักธงชัยนะครับนะ อยู่กับเจ๊แหววและก็เสียลินนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปไลฟ์สดนะครับยังไงก็ฝาก FC ติดตามด้วยนะเป็นช่วงเช้าช่วงสายๆแหละครับนะฮะพรุ่งนี้นะครับนะสำหรับน้องลิซ่าช่วงนี้นะภายในระยะเวลาสั้นๆนะครับช่วงนี้นะครับนะมีการนะครับย้ายค่ายหลายตัวนะครับอย่างเพชรสาคูนะครับนะก็ย้ายไปอยู่ดีกินดีที่นะครับบางซุปและก็เสียอ้วนนะครับนะที่ชลบุรีนะครับแล้วก็ลิซ่าพรุ่งนี้ก็จะไปรับตัวนะครับใน ที่ฟาร์มของพี่สุนทรดาบจ๊อบนะครับที่ยางตลาดนะครับผมเองก็จะไปไลฟ์สดนะครับนะไปรับตัวด้วยนะครับ สวัสดีพี่โจด้วยนะครับนะเสียแม็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับนะครับนะเสียนะบอกว่าสวัสดีพี่โจด้วยนะครับนะ โอเคครับนะก็ไลฟ์สดมา นานแล้วนะครับก็ต้องขออนุญาตลงไลฟ์เพราะว่าจริงๆวันนี้นะครับภารกิจผมคือวันนี้มาผสมวัวนะครับ แต่ว่าเจอของสวยมาที่ไหนผมก็ไลฟ์ไปแหละครับนะฮะนะเพราะว่านะครับนะอยากให้FC ทุกท่านนะครับนะได้รู้ว่านะครับนะ ที่ผมไปนะครับนะ ตามที่ผมไปนะครับมี วัวตัวไหนบ้างนะครับนะมีของสวยงามที่ไหนนะขอให้ผมไปถึงนะผมงัดออกมาหมดนะครับนะมาให้ชมหมดนะครับนะฮะ นะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับนะรับชมนะครับนะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับนะฮะกำลังใจนะครับนะฮะ ที่มีให้กันนะครับนะก็เป็นกำลังสำคัญนะครับนะกำลังใจที่ทำให้เราผมนะครับนะแล้วก็ทีมงานนะครับนะพา FC ไปชมของสวยๆงามๆกันนะครับ นะพรุ่งนี้นะครับเจอกันที่ยางตลาดนะครับนะฮะกาฬสินธุ์นะครับไป รับตัวน้องลิซ่านะครับนะน้องลิซ่านะครับนะหูยาวกากซากนะครับนะ โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่เข้ามารับชมนะครับผมนะครับขออนุญาตลงไลฟ์ไว้ก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับนะก็ติดต่อพี่โจได้นะครับนะพี่โจชานนท์ได้ไม่ว่าจะเป็นน้องเชอรี่ แม่โบแดงนะครับนะแล้วก็อีก 3 สาวนะครับนะชุดหน้าคอกนะครับชุดหน้าคอกนะครับโอเคครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อพี่โจได้นะครับนะหรือว่าโทรมาตามเบอร์โทรขออีกครั้งครับ
ครับผม ชุดเล็กๆข้างในครับ 084 ครับ
084
124 ครับ
124
4394 ครับ
4394 ครับนะพี่โจนะครับนะหรือว่าจะเข้ามาชมตัวจริงได้ที่บ้านเลยนะครับ
บ้านดงครับ ตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมนะครับหรือว่าที่ Facebook ก็บรรจง
บรรจงศักดิ์สลิตาชานนท์ครับ
ครับ โอเคครับผมนะครับนะก็วันนี้นะก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ